ตืนมั่งฟุ้งมั่งกระช่างมันให้สม่ำเสมอฝึกไปเรื่อยๆประกอบความเพียรไปโดยไม่ให้มีอะไรมาเป็นข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไขเดี๋ยวใจก็จะคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดคุ้นเคยกับกลางทอ้อง คุ้เคยกับการหยุดนิ่งหยุดนิ่งแม้เพียงนาทีเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้ว,วสำหรับการเริ่มต้นสักนาทีหนึ่งแวบหนึ่งให้เรามีความให้เราได้รู้จักกับประสบการณ์ภายใน ใจหยุดนิ่งเนะี่มันเป็นอย่างไรแล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกพึงพอใจชอบเพราะหยุดแค่นานะทีเดียวเท่านั้นนะความรู้สึกมันจะแตกต่างจากใจไม่หยุดเหมือนฟ้ากระดินเลยแนะมันจะแตกต่างกันเพราะตัวมันจะเบา กายเบาใจเบาเบาสบายตัวขยายลํำจะเบิกมานแค่นาทีเดียวแล้วเป็นครั้งแรกเนี่ยเราจะลืมไม่ลงเลยแล้วก็จะเกิดความรู้สึกของมันคุ้มกับการที่ เราได้ขยันในการทำความเพียรมันจะคุ้มในเดียว,วยเหมือนเป็นรางวัลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่มีความเพียรอย่างสม่ำเสมอโดยไม่ให้มีอะไรมาเป็นอุปสรรคแล้วก็เป็นการถูกวัตถุประสงค์ของชีวิตด้วย ที่เราเกิดมาหาพระรัตนตรัยในตัวได้พบที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงภายในได้พบความสุขที่แท้จริงและเป็นบื้องต้นที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสจากอาสวะหลุดพ้นจากความเป็นบาปเป็นนาฏของพยามาร แค่นาทีเดียวนั่นเองก็คุ้มแล้วแล้วก็ตอนนาทีนะั้นมันสว่างด้วยคือหยุดนิ่งได้สมบูรณ์แล้วมันสว่างแสงสว่างแห่งความบริสุทธิ์ของดวงจิตที่สัง,งัดจากการามจากบาปอากุศลธรรม จากมิวรณ์ห,ห้าหรือความมืดของใจแค่สว่างแวบเดียวนาทีเดียวเนี่ยบุญที่เกิดขึ้นจากความสว่างนั้นน่ะมันมากกว่าบุญที่เกิดขึ้นจากการเราอาทรัพย์ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาการบเรียนสร้างวัดวาอารามซึ่งจะต้องใช้ทรัพย์มาก แต่ว่ามันเป็นบุญคนละประเภทกันแหะแต่มันได้มากกว่าเพราะว่าเป็นต้นทางไปสู่พระธิพาณเป็นทางมรรคผลผนิพพานประสบการณ์หนึ่งนาทีนี่หนะลวงพ่ออยากให้ลูกทุกคนนีได้รู้จักได้พบและจะเข้าใจกรรมนติสันติปรังสุขขัง ว่าความสุขอย่างอื่นเนี่ยมันสู้กันไม่ได้เลยกับใจที่หยุดนิ่งเพราะมันเป็นความสุขกับพูดไม่ออกบอกไม่ถูกหรือพูดยังไงว่าจะหาความสุขชนิดนี้ไม่ได้จากการที่มีความสมบูรณ์ทางด้านวัตถุสมบูรณ์ในลาบยศสันสริญ มีลาบมียศดตำแหน่งมีคนสรรเสริญชื่นชมมันเป็นความสุขที่ไม่ทราบว่าจะใช้คำใดมามาพูดมาพรารนาให้มันเข้าใจได้เพราะว่าภาษาของมนุษย์มันมีจำกัด ดังนั้นจะเข้าใจตรงนี้ได้ต่อเมื่อเรามีประสบการณ์ภายในแค่เพียงหนึ่งนาทีนั่นแหละทีนี้จากหนึ่งนาทีนั้นนะ่นนนนนะมันก็จะเป็นแรงจูงใจให้เราอยากจะนั่งต่อไปซึ่งแต่เดิมเนะี่ยเราต้องพยายามที่จะน,นั่งต้องฝืนต้องพยายามต้องอดทน เพราะว่าเรารู้ว่ามันดีนะ่างน้อยก็ใไดบุญจิตใจสงบหรือเป็นออุปนิสัยของมรรคผลนิพพานแต่ว่าพอมันหยุดจริงๆแล้วเนี่ยมันอยากนั่งเองเนะี่ยมันอยากได้อารมณ์นั้นอีกแล้วก็ให้อารมณ์นั้นยาวนาน ซึ่งจะทำให้เราขยันหรือสมัครใจนั่งนั่งอย่างมีความสุขสนุกสนานแบบปุนบันเทิงทีเดียวเพราะฉะนั้นการทำถูกหลักวิชาเนี่ยและต่อเนื่องด้วยความเปลี่ยนจึงมีความสำคัญดังนั้นเราก็ต้องหมั่นทบทวนนะลูกนะว่า ที่เราฝึกอยู่ทุกวันเนี่ยมันถูกต้องไหมถูกหลักวิชาไหมตั้งแต่การวางใจมีความสมัครใจอยากเห็นไหมมีสติมีความสบายไหมและสม่ำเสมอต่อเน,นื่องที่เรียกว่าสัมปชัญญะหรือเปล่านะก็ให้หมันสังเกตดู แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปปรับไปใจเนี่ยมันต้องปรับกันทุกรอบที่เรานั่งและยิ่งถ้าเราเพิ่มชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางในอริยบทอื่นที่นอกเหนือจากการนั่งการยืนการเดินการนอนการวิ่งเอ็กซ์ไซส์ทำภารกิจอะไรก็ตาม เราเพิ่มการฝึกหยุดนิ่งไปนะที่นอกเหนือจากช่วงเวลาเรานั่งมันก็จะทำให้เราคุ้นเคยกระสุนกลางกายมากเพิ่มขึ้นหัดมันตรึกตรึกก็คือการแตะใจนะไว้กลางกายอย่างเบาๆสบายไม่เด็ดแปลว,ว่ากดใจเลือน,น้น คือแค่ทำนิ่งๆน,นิ่งที่กลางกายแต่ไม่ใช่ในหนักแต่ว่านิ่งแน,น่นนิ่งเฉยๆตึกไปเรื่อยๆแต่เวลาลืมตาเนี่ยอยากแนะนำว่าให้นึกเป็นภาพเอาไว้เพราะว่าเราจะต้องดูวัตถุภายนอกมังก็ต้องมีภาพภายในที่จะให้เรานึกถึงเป็นที่ยึดที่เกาะ จะเป็นดวงใสจะเป็นองค์พระใสใสหรือประเดีว๋ว่าคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยแต่งได้อย่างหนึ่งในอริยบทอื่นแล้วก็ควรทำทุกสถานที่ไม่ว่าในห้องน้ำห้องส้วมเราก็ลังจะขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระอะไรกระทำได้ไม่บาปแถมได้บุญด้วยเพราะเป็นทางมาแห่งกุศล ถ้าเราไม่ปล่อยเวลาให้มันว่างเปล่าเพราะเวลาในเมืองมนุษย์มีคุณค่ามากเรามีเวลาอย่างจํากัดในโลกมนุษย์และยิ่งช่วงระยะเวลาแห่งความแข็งแรงและสดชื่นของร่างกายก็ยิ่งมีจํากัดใหญ่เราจึงควรทำตลอดเวลา ทุกหนทุกแห่งทุกสถานที่ฝึกกันไปเรื่อยๆควบควบูคบ่กับภารกิจประจำวันจะทำมากินมีภารกิจอะไรให้ภารกิจกับจิตใจเนี่ยมันไปด้วยกันคู่กันไปเหมือนเราหายใจเข้าออกควบคู่กันไปครับภารกิจ ในชีวิตประจำวันอย่างนั้นเมื่อเราไม่อาจขาดลมหายใจได้เราก็ต้องไม่ควรจะขาดการฝึกอย่างเนี้ยคู่กันไปฝึกไป,ไปบ่อยๆสิ่งที่ยากมันก็จะค่อยๆง่ายขึ้นในภายหลังที่เคยมืดมันก็จะค่อยๆ อีแสงสว่างเรืองรองขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆใหม่ๆแล้วฝึกแล้วก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้แตกต่างจากเพื่อนสหธรรมมิตรเพื่อนลยาณมิตรติก็ลมลุกลุกลาหลับมั่งตื่นมั่งฟุ้งมั่งมืดมั่งเมื่อยมั่งอะไรต่างๆเหล่านะั้น บางครั้งกละะัท้อบางครั้งก,มงก็มีกำลังใจก็โ้มลกคล,ลุกคลากันไปบนมัง่งลำพึงมัง่งน้อยเนื้อตามใจมัง่งแต่ว่าเราจะบนลำพึงให้ไหนก็ต้องฝึกควบคู่กันไปนะคือบนไปก็ฝึกไปทำํำไปทุกวันฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ในชีวิตปร,ประจำวันพยายาม รักษาใจให้มันใสๆให้อารมณ์ดีอารมณ์ดีโดอารมณ์สบายอารมณ์ที่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ,ๆเดี๋ยวจากค,คุ้มคุ้มคำคำมันนึ่มก็ชัดขึ้นมาเองแล้วก็พยายามนึกทบทวนบทเรียนหรือวิธีการที่แนะนำไว้ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายๆจะมักจะมองผ่านหรือฟังผ่านเกินที่เคยบอกว่ามีอะไรให้ดูก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย่างส,สบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิน้นมีความมืดให้ดูแล้วก็ดูไปดูโดยไม่มีความคิดนะไม่มีอารมณ์ร่วม มีภาพคนสัตว์สิ่งของภูเขาเรากาต้นไม้อะไรเราก็ดูไปดูไปเฉยๆอย่างจะไปสบายไม่ต้องไปคิดอะไรหรือบางครั้งใจมันเริ่มใสองค์พระเริ่มเกิดขึ้นก็ไม่ต้องไปมีคำถามอะไรในใจว่าองค์พระองค์นี้เนี่ย เราคิดเองหรือเห็นหรือของใช่ใช่หรือว่าคิดไปเองอะไรอย่างนั้นขอให้มีให้ดูไปก่อนองค์พระที่มีให้ดูใหม่หมเนี่ยมันจะยังไม่ไ,มได้ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนหรอกองที่เราจะหายสงสัยคือองค์ที่มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการซึ่ง ถึงตอนนั้นเรารู้เองเข้าใจเองจะเป็นองค์พระที่เราไม่มีคำถามไม่มีข้อสงสัยที่เราไม่ไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์อะไรต่างๆแต่ถ้าองค์พระที่พูดเกิดขึ้นมาเนี่ยมันยังมีคำถามอยู่มีข้อสงสัยอยู่ก็แปลว่าลักษณะมหาบุรุษของท่าน ไม่ครบจะเป็นองค์พระที่เราคุ้นๆที่เราเคารพกราบไหวบูชาแต่จะเป็นองค์พระแบบไหนก็ตามน,ะนาทีของเราคือดูไปเรื่อยๆนะลูกนะดูไปสบายเนะี่ยท่านมีมาให้เราดูในกระบูนนักหนาแลนะ้วไม่เห็นจะทำไปคิดอะไรนะวะ่าใช่หรือไม่ใช่นะ สิ่งที่เราทำค,ควรจะดูเฉยๆดูเฉยๆทำแค่นี้แล้วเดี๋ยวถ้านก็ปรับไปสู่ลักษณะมาะหาวรรุษที่สมบูรณ์มปเองถึงจุดที่เราหายสงสัยเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเห็นใหม่ๆมันก็หายสงสัยนะอโหพุโทโธ ถ้าภาษาชาบ้านก็โอ้โห,หนี่เลยพระพุทธเจ้าภายในท่านผู้รู้แจ้งเข็นแจ้งแงทงตลอดเนี่ยออลักษณะอย่าง,งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูของเราเลื่อยไปเลยดูไปดูการเปลี่ยนแปลงของประสบะการณ์ภายในด้วยใจที่เป็นปกติเป็นมิตรกับทุกๆประสบะการณ์ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะฟุ้งซ่านมืดเมือ่อยง่วงเห็นภาพโน่นภาพนี่อะไรเนี่ยแม้ไม่เห็นอะไรก็ตามหรือเห็นอยู่แต่ไม่มีอะไรใหม่ๆม,มาให้เราเห็นอีกเราก็เป็นมิตรในทุกๆประสบการณ์หน้าที่เราดูอย่างเดียวดูไปสบาย เหมือนนักดาราศาสต์ที่เอากล้องส่องดูดาวทางไกลเขาก็ดูไปเรื่อยๆเ,เดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆให้เราดูมีความรู้แจ้งให้เราได้รับทราบขจัดความสงสัยในใจได้ลูกทุกคนเ,นเป็นผู้มีบุญทั้งนั้นแหละทาไมมีบุญก็มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ยินได้ฟังเรื่องธรรมกายไม่มีศรัทธาในการที่จะมาฝึกมาปฏิบัติแต่ความเพียรเราก็ต้องทำแล้วก็อยาเอาตัวของเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขามาที่หลังเราแล้วเขากลับมีประสบการณ์ดีขึ้นมากอย่างทน่้ก็เราได้ยินได้ฟังอ่ะ ยอย่าไปเปรียบที่ยบเขาว่าทำไมเราเป็นคนพาเขามาแตะแเน่ยแต่เขากลับถึงจุดหมายก่อนเราอะไรอย่างนั้นก็มันมีเหตุคือพบในอดีตของเขาเขาฝึกมามากเมื่อฝึกมามากเนี่ยมันก็ชำนาญในเป็นของธรรมดาพอมาถึงวางใจได้ถูกส่วนเขา มันก็เข้าถึงทีนี้ก็ต้องย้อนกลับมาดูเราอะทำไมเขาง่ายทำไมเ,เรายากมันก็มีเหตุอีกเหมือนกันกระผที่ผ่านมาเราฝึกมันน้อยเนี่ยเราให้ความสำคัญน้อยก็ับเรื่องการฝึกใจให้หยุดนิ่งเนี่ยมันน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเอาสิ่งที่ เาที่เข้าถึงมาเป็นบทเรียนสอนใจเราเราก็ต้องขยันเราก็ทำให้มันถูกหลักวิชาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเป็นอย่างเขานั่นแหละคือเข้าถึงใจมันก็จะชุ่มชื่นเราวคำว่าจะไปตั้งใจมากเกินไปนี่ก็จะฟังผ่านบางทีเราก็ตั้งใจเกินไปเพราะเรารู้ว่า สิ่งที่เราจะเข้าถึงที่มีอยู่ในตัวของเรานั้นนะมันเป็นของดีประเสริฐมีจริงดีจริงแล้วก็เลยอยากได้มากเกินไปไอ้ความอยากนี่แหละที่มากเกินไปเนี่มันก็เลยทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จความอยากได้เนี่ย มันดีแต่อย่าให้มีตอนช่วงเราปฏิบัติตอนปฏิบัติเราต้องการหยุดอย่างเดียวนะหยุดนิ่งๆฝึกตรงนี้จะมือทือสว่างเกิดขึ้นภายในหน้าที่เราคือหยุดนิ่งเฉยๆอย่างเดียวดูไปเรื่อยๆอ,อย่างสบายๆให้เบิกบาน ใหแชมชื่นทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละเดี๋ยวเราจะเป็นมนุษย์มหัศัสรย์์อย่างที่เด็กกล่าวเอาไว้เมื่อเช้านี้นะเราจะอัศจรรย์ตัวของเราเองเลยเราจะมีความภูมิใจในตัวของเราเอง จะมีความเคารพร่วมใส่ใ้ตัวเราเองด้วยที่เราสามารถหยุดใจได้จนแสงสว่างเกิดเมื่อมองผ่านแสงสว่างภายในไปเห็นดวงธรรมพุทธขึ้นมาซ้อนๆกันกระทั่งเข้าถึงกายในกายมันจะต่างกันมันจะกลับตลับปัดกัน แล้วความสุขทางโลกมันจะมีขอบเขตจำกัดแคบแคบซึ่งก็แปลว,ว่ามันอึดอัดอมันจะลดลงไปเรื่อยๆสมมติเราได้รถใหม่มาคันหนึ่งรับรื้มวันเดียววันอื่นเราก็ต้องดูแลรักษาแล้วมันก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆรถมันไปสู่ความเสื่อม ความสุขในความยินดีก็ลรถที่มีความเสื่อมเป็นธรรมดาเหมือนร่างกายเรามันก็ลดน้อยถอยลงไปก็ทั้งหายเหอ่อเราก็อยากเปลี่ยนยี่ห้อใหม่แต่ความสุขภายในเนี่ยมันเหมือนเถาเิ็โตที่ซ่อนๆกันหลายชั้นเปิดมาชั้นแรกว่ามันอร่อยแล้วเนี่ยยก ออกไปชั้นหนึ่งเจออีกอีกชั้นหนึ่งอร่อยกว่ามันจะมีคำว่ากว่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสุขกว่าสุกกว่าขึ้นไปเรื่อยๆสุกกว่เดิมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ใจมันจะตั้งมัน่นตั้งมันมั่นคง เข้าถึงความรู้เพียงแค่เราเริ่มต้นหลับตานี่แหละทั้งๆท,ที่ยังมืดอยู่นี่แหละขอเพียงหลับตาอย่างเบาๆสบายก็เท่าก็ว่าเรากำรรความสาเร็จที่จะเข้าถึงพระธรรมกายในตัวแล้วก็เป็นมนุษย์มหัศจรรย์ ที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกทีเดียวที่จะไปศึกษาความรู้เกี่ยวกวับเรื่องสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายได้ตรงนี้มันเป็นแก่นของความรู้เป็นรากและโคนของความรู้ไม่ใช่กิ่งและกันแหนงของความรู้ไม่ใช่เป็นเศษของาศาสตร์แต่มันเป็นส่วนของาศาสตร์ที่ จะทำให้จิตใจเราสูงส่งขึ้นสะอาดบริสุทธิ์สว่างสงบแล้วก็จะได้รับการชื่นชมเท,ดทิดทูนจากผู้ที่มีกายทิพย์ชาวสวรรค์นเนี่ยจะมองดูตลอดจะอยู่ในสายตาของสวรรค์ตลอด ทุกครั้งที่เราปิดเปลือกตาอย่างแผ่วเบาแล้วเอาใจหยุดนิ่งอยู่ภายในอย่างสบายตามหลักวิชาเราก็ทำเพียงแค่นี้อย่างนี้เท่านั้นก็อยู่ในสายตาของสวรรค์แล้วที่จะปล่อยชื่นชมแล้วก็อนุโมทนาสาธุการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากระทำเนี่ยเป็นสิ่งที่สูงส่งนะลูกนะไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆเลย สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนระคังปันธาวิสปพโสเตทะรธาสุขิตาวิลุหะพุธศาสนีอรคาสุขิตาโหทะสหะสัพเพหิยาติภิสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ สัพสังฆานุภาเวนะสัาสุธีภวันตุเตสาธุตั้งใจกับประเด็ดพระคุณหลวงพอ่อโดยพร้อมเพียงกันนะกราบกราบกราบให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมียวไขเย็นยาว ให้สมบัติใหญ่สมบัติจกักรพรรดิตักใช้ไม่พองเข้าถึงทำได้โดยสะดวกโดยง่ายได้ไปทุกภพทุกชาติเทินร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะ